สวัสดีครับพบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตนะครับวันที่ 21 เดือน 1 ปี 2025 ครับพบกับผมเรียวชิรกรนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ Krungsri Securities ครับนี่นะครับ SET Index นะครับปรับขึ้น 12.03 จุดครับบวก 0.9% ปิดที่ระดับ 1,352.53 จุดครับมูลค่าการซื้อขายครับ 3.8 หมื่นล้านบาทโดยจำนวนหุ้นที่ปรับขึ้นครับมี 370 บริษัทหุ้นที่ปรับลงมี 132 บริษัทเท่านั้นเอง วันนี้นะครับรับข่าวโดนัลด์ทรัมป์ครับยังไม่ขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนครับ sector ปรับขึ้นเด่นนำตลาดครับคือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ครับ Delta KCE HANA กลุ่มโรงไฟฟ้า GULF GPSC BGRIM และกลุ่ม Finance ครับ SAWAD MTC TIDLOR ส่วน sector ที่ปรับลงครับคือ Oil&Gas นะครับปตท.สผ.และธนาคารนั่นเอง KBank TTB คราวนี้มาดูหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นในวันนี้ครับกลุ่มแรกนะครับ Delta ครับบวกไป 1.42% KCE บวก 5.45% HANA บวก 6.99% Calcom บวก 4.17% ครับโดยหุ้นกลุ่มนี้นะครับปรับขึ้นคลายกังวลปัญหาสงครามการค้านะครับหลังโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยยังไม่ขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนครับ ผสานกับคาดหวังโอกาสเฟดนะครับที่จะลดดอกเบี้ยครับมีมากขึ้นหลังทรัมป์นะประกาศนโยบายคุมเงินเฟ้อนะครับกดดัน US Bond Yield ลดลงเป็นจิตวิทยาบวกกับหุ้นกลุ่มเทคและอิเล็กทรอนิกส์โดยตรงเลยครับ ต่อมาครับ GULF ครับบวกไป 0.42% GPSC บวก 8.2% BGRIM บวก 6.04% โดยมี 4 ปัจจัยหนุนครับ 1 ครับทรัมป์ประกาศหนุนการขุดเจาะก๊าซและน้ำมันดิบกดราคาน้ำมันและก๊าซนะครับลดลงเป็นบวกกับต้นทุนนะครับหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้านั่นเอง 2 ครับนโยบายคุมเงินเฟ้อกด US Bond Yield เป็นจิตวิทยาบวกกับโรงไฟฟ้าครับ 3 ค่าเงินบาทนะครับแข็งครับดีกับโรงไฟฟ้าเพราะว่ามีหนี้ US ดอลลาร์ในสัดส่วนที่สูงนะครับลุ้นบันทึก FX gain นะครับและ 4 นะครับราคาหุ้นในกลุ่มนะครับร่วงแรงสะท้อนปัจจัยลบไปแล้วนั่นเอง ต่อมาครับ MTC ครับบวก 2.34% SAWAD บวก 4.08% TIDLOR บวก 7.14% JMT บวก 4.2% โดยหุ้นกลุ่ม Finance นะครับปรับขึ้นเด่นนะครับรับนโยบายคุมเงินเฟ้อของทรัมป์นะครับกด US Bond Yield เพิ่มโอกาสเฟดลดดอกเบี้ยสอดคล้องมุมมองดอกเบี้ยขาลงครับเป็นบวกกับหุ้นกลุ่ม Finance จากแนวโน้มต้นทุนเงินทุนลดลงในอนาคตนั่นเองครับ ต่อมาครับมินครับบวกไป 2.1% Centel บวก 5.31% เอราวัณบวก 4.46% ราคาหุ้นนะครับร่วงแรงสะท้อนข่าวดาราจีนถูกลักพาตัวไปแล้วแต่ตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติยังแข็งแกร่งบ่งชี้ข่าวลบกระทบการท่องเที่ยวไทยไม่มากนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ 1-19 มกราคมมีจำนวน 2.14 ล้านคนเพิ่มขึ้น 15% year on year เทียบกับ Consensus นะครับคาดทั้งปี 2025 13% year on year ครับ ต่อมาครับ BDMS ครับบวกไป 1.71% ครับ โดยนักวิเคราะห์ของเรานะออกบทวิเคราะห์ครับ preview งบ Q4 ปี 2024 ไม่แย่ครับ คาดมีกำไรสุทธิ 4,000 ล้านบาท เดิมเนี่ยคาด 3,900 ล้านนะครับ บวก 2% year on year ส่วน Q on Q นะครับลดลง 5% แต่ไม่น่ากังวลครับ เนื่องจากเป็นผลของฤดูกาลกลุ่มผู้ป่วยต่างชาติเนี่ยยังโตดี อาจได้เห็นการโตในอัตรา 2 หลักครับ คลายกังวลให้เราเนี่ยและตลาด เพราะเดิมเนี่ยเรากลัวตัวเลขผู้ป่วยต่างชาติที่จะลดลงครับ สุดท้ายครับปตท.สผ.นะครับวันนี้ลบไป 3.16% ครับ โดยเป็นมาจากนะครับวิกฤตนโยบายโดนัลด์ทรัมป์นะครับสนับสนุนให้มีการผลิตนะครับขุดเจาะน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติในสหรัฐเพิ่มขึ้น เพื่อลดราคาขายนะครับและลดเงินเฟ้อในประเทศนั่นเอง แต่ประเทศนี้นะครับอาจจะเพิ่ม supply ในตลาดนะครับผ่านการส่งออกของสหรัฐที่สูงขึ้น เกิดภาวะเป็น oversupply นั่นเอง ก็สิ่งนี้เกิดขึ้นนะครับ จึงกดดันราคาน้ำมันครับเป็นจิตวิทยาลบกดดันหุ้นปตท.สผ.ซึ่งเป็น Oil Link Company นั่นเองครับสำหรับวันนี้เก่งหลังเกมสุดประเด็นเซ็ตก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ